ที่นี่พื้นที่สูงนะคะ ทะเลสาบจะเป็นน้ำแข็งมากกว่าปกตินะคะ นี่ทั้งแถบนี่เป็นน้ำแข็งหมดเลยค่ะ แล้วก็หนามากๆเลยนะคะ ทุกคน
Là, si tu vas
นะคะ
c'est vraiment joli.
เราอยู่ในชนบทนะคะ ตอนนี้ฝั่งโน้นจะเป็นหมู่บ้านชนบทนะคะ
C'est sûr qu'il y a des gamins qui sont déjà allés sur le lac
มีทั้ง วัวแล้วก็มีทั้ง ม้านะคะสีขาวๆตรงโน้นนะคะ
quand c'était gelé, mais les parents ils doivent leur dire de pas y aller parce que tu sais jamais en fait comment c'est épais.
ดูสิคะทุกคน เดี๋ยวดูตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวลองโยนไปนะคะว่ามันแข็งขนาดไหนเนาะ
Voilà. On va pas loin.
นี่ไงเป็นแผ่นเลยนี่เห็นไหมเป็นแผ่นเลยเดี๋ยวแม่จะยกแผ่นนี้ออกเห็นไหม ว้าย
Yes, can you give it to me?
แป๊บนึง
Can you give it back?
อ่ะก้อนเล็กๆนี่
ก้อนใหญ่มากๆ เย็นมากๆเลยนี่ค่ะ
Ouais.
เห็นไหม แถบนี้เป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ
T'as vu comment c'est Regarde l'épaisseur.
เดี๋ยวจะเลื่อนไปนะ
Et pourtant, ça fait 2-3 jours qu'il fait.